วันนี้เราจะไปไหนกันเอ่ย
ตกตะไคร้ครับ
วัน วันนี้จะไป
ไปไหนได้โตแล้ว
นครนายกไปนครนายกนะครับ
โตแล้วไปไหนก็ได้ไม่ได้
ไปนครไป
ครับ
ไปไป
ไปไปวางไปครับ
ตอนนี้รวมตัวฮะเหลือพี่เดชครับเหลือพี่เดชพี่หนุ่มนะฮะที่ยังไม่มานะครับ กำลังกำลังเดินทางมาครับ นี่ครับกลุ่มที่จะไปวันนี้นะฮะวันนี้ทริปนครนายกพิเศษพิเศษนกขมิ้นออนทัวร์ปี
แต่ยังไงผม ยังไงผมผมก็ไม่เก๊ครับนี่
เหรอ
นี่ครับถ่ายหน้านี่ครับเก๊ครับทำรถอย่างดี
และอีกคนอีกคนใครนะอะไรอ่ะดีมดำดีมดำอะไรอ่ะ
แต่ไม่ไป ดีมดำอะไรชื่อชื่อต๋องอ่ะต๋องโมโตอะไรให้อย่างไง
เจ๊ต๋องเจ๊ต๋องเก๊
อ๋อไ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 อต๋องจะคงจะไปถีบจักรยานแล้วครับ
แหละ ทั้งเก๊ครับเก๊คนนี้เก๊
อ่า
ต๋องต๋องท่าพระจันทร์
ท่าพระจันทร์จีนแดงอะไรเนี่ยครับ
ไปท่าพระใจเหรอ
ต๋องต๋องท่าพระจันทร์
กับ
พระเก๊ไง
กับ
อ๋อ
โต้พระเก๊
อ่าเดี๋ยวเราวิ่งไปเรื่อยๆก็จะอาจจะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเจอที่นครนายกนะครับน้ำตกวังตะไคร้นะครับ ครับตอนนี้เราก็มาจอดพักตรงจุดเอ่อองค์นอกองครักษ์นะครับ
ร้อนเฮี้ย
ครับร้อนนะ แต่ธรรมดาครับ
เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ หลับฝันละเมอภาพเธอคอยล้อนทุกคืน หลับลงคราใดอยากนอนไม่ยอมตื่น ก็ทุกค่ำคืนเจอเธอที่ปลายฟ้าไกล ก็ได้แต่เพ้อแต่ฝันลมลม ก็ลงชื่นชมโดยเธอไม่รู้ตัว เจอเธอที่ไรจิตใจเต้นรัว ฉันกลัวฉันกลัวกลัวเธอไม่สนใจ อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา โอ้ย เหมือนดังโลกนี้สดใส ขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร เข้าใจสักคน
หลังจากที่เดินทางออกจาก บางน้ำเปรี้ยวมานะครับรถน้องอะไรนะ อ่าน้องก็ก็ยางแตกแล้วครับหนึ่งคันครับ
อ่ะเขายัง
<laughs> วิ่งออกมาไม่ได้ สองชั่วโมงถึงไหมไม่ถึงนะ ประมาณชั่วโมงกว่าครับก็เกิดอาการหนึ่งคันแล้วครับดีมครับสีขาวฮะ เรียบร้อยครับยางแตกครับแรงไปหน่อยฮะ ไม่เป็นไรครับดีนะเจอร้านช่างมันก็งานเข้าครับ
ยังไม่ทันเราจะแปดเลี้ยวโดนชนตูดแล้ว
<laughs>
ออกมาได้หน่อยวิ่งมา
ที่ที่เหลือที่เหลือหายหมดแล้วครับที่เหลือไปรอที่เซเว่นนู่นครับ เดี๋ยวเราตามไปครับ ครับตอนนี้เราก็มา
นะครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงอ่าวังตะไคร้นะครับวังตะไคร้ครับวันนี้วันที่หนึ่งกันยานะครับ ในชุดที่เรามาด้วยกันนะครับ โอ้ย ไม่ตัวเตี้ยจังอ่ะ <laughs> ผมจะพูดงั้นใช่ไหม นะครับ นี่นี่นี่อันนี้แว่นดำน้ำมีมาด้วย
อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เธอ เวลาที่เจอ
เอาละครับเดี๋ยวเราจะไป test กันอีกทีนะครับไป test อีกรอบ
เสือไหม
ใช่ครับคงไม่ฮะ
รอบไปแล้ว
เอาไปดิ
หายทันนะ
เออกาถ่ายแล้วไปดิก็เออ ไปดิโดดดิเลย โอ้ยโทษครับ วันนี้เราไปรอบสองนะครับ เอาละครับชีวิตเราเราจะรอดไหมเนี่ยเอาละครับเอาละงานครับ ให้คว้าหงยาก่อนแล้ว จับหงยาก่อนนะ เอาด้วย ก่อนรอก่อนรอด้วยรอด้วย โอ้ต้องทำพยายามทำตูดสูงไว้ครับไม่งั้นหินกระแทกตูดครับ เฮ้ยก้อนนี้ไอ้ยะไอ้ยะโอ้ย รอรอด้วยหยุดอยู่ไว้ก่อนอยู่ไว้ก่อน โอ้ยชอบโอ้ยชอบไปด้วยกันไหม เต้เต้ปล่อยปล่อยโทษครับโทษครับโอ้ยไอ้ซี่ไปแล้วนะ ซี่ไปแล้วนะเฮ้ยเออ วู้ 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 ว้าวว้าว โอ้ ไหวไหมครับไหวไหม ไหวไหม
ไหวอยู่
ไหวอยู่นะสู้นะ วู้ฮู้ วู้ฮู้ตามมาเร็ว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 เร็วเร็ว โอ้ย
มีควงมีควง
เออ โอ้ยหินหินหินโอ้ยติดติดติด ครับต้องเป็นท่าครับตรงนี้ครับ ต้องเป็นท่าโดยโดยโดยความพันครับ เฮ้ยโอ้ โว้ยไปแล้วเว้ย เอาเลยครับ ตรงนี้อันตรายนะครับ ไปแล้วครับตรงนี้จะรอดจะอยู่ครับเอาแล้วครับไปแล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ เฮ้ยหินหินเลยเฮ้ยโอ้ย ตีเต็มเต็ม เฮ้ย วู้ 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 วู้ถอดนะถอดนะอู้หู อุ้ยโดนไปแล้วหนึ่งที โอ้ยติดแล้วเอ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ โอ้ โอ้โอ้ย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  โอ้ย เฮ้ย โอ้ย ไหนขอจับมือหน่อยสิเออ ตอนนี้ผมจับมือเพื่อนได้แล้วครับ เอาไอ้ซี่เลือกจะไปฝั่งซ้ายฝั่งขวา ไปฝั่งซ้ายใช่ไหมอ้าวอ้าวอ้าว จับกลับมาเลยเกาะมาเลยแล้ว มาเร็ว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 ช้าเร็ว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  เกาะเท้าเกาะเกาะเกาะเท้าพี่เกาะเท้าพี่เกาะเท้าพี่
มาเร็วๆไปก่อนหลังกูดิ
ไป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 ดิ ติดติดหิน ติดที่ เอาเกาะนะเกาะให้ดีนะไปแล้วเรา แล้วก็มีผู้โดยสารด้วยครับ โอ้ย เดี๋ยว น้องน้องทำพี่แล้ว ไม่พี่ทำน้อง
เฮ้ยทำไมไปไปมามันเอา
ไม่รู้ ระวังระวังนะ เอ้ยเอ้ย ไปเลยไปเลยไปเลย เฮ้ย
เหนื่อย
ออกนี่ออกนี่จะไปไหม เอาไปไปเนาะ อ่ารอดตายแล้ว
ไอ้นี่มันสุดแล้วนี่
อันนี้สุดแล้วสุดแล้วสุดแล้ว โอเค
เหนื่อย
ของต้นไม้ของต้นไม้นะครับ กิ่งไม้นะกิ่งไม้นะลองกิ่งไม้นะ
สุดแล้วสุดแล้ว
ทำชนชนก่อนชนก่อนชนไปก่อนไอ้ยางยางชนเออปล่อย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 มือปล่อยมือปล่อยมือ โอเค น้องน้องทนนะทนนะ ไปแล้วเอ้ย ไม่ใช่ ใครวะ ใคร เดี๋ยวเราก็จะไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอารถออก
ไม่
เกาะแกแน่นนะครับ
ไป
เกาะเสื้อมึงนะนะ นี่ครับนึกน้ำตกข้างหน้านะครับ
ก่อนกันแล้วนะ
เกาะให้แน่นนะครับเฮ้ยฮึบฮึบเฮ้ยฮึบเฮ้ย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 
ไปแล้วเกือบแล้วจะไปแล้ว
ไปแล้วครับ ตอนนี้มันลงแล้วนะครับเกาะให้แน่นได้สิ
โอ้ยแม่งซัดล่วงเลย โอ้ยลงแรงเลยเมื่อกี้ นั่งอ่ะ คนก็ยืน ไปไป ไป
ไปดิไปดิ
กูไม่กล้าว่ะ
ไปเลยไปเลย
ไอ้พี่
ไปแล้วนะ
เกาะไปกระบวนไปไหม เราต้องเล่นไปต้องเล่นไปสิเล่นเล่นเล่นมึงเล่นนี่
ไปแล้ว
ไอ้ซี่ไปเลยไปเลย
ไปมาแล้ว
ไปไปช่วยแล้ว ลงไปแล้วขวาขวาขวาให้ขวาขา
แม่นหมาสัตว์แม่งแม่น มือไม่ยาวอ่ะ
เอาแล้ว มีหงายแล้วมีหงาย โอ้ยหงายท้องไปเลยเว้ย ไปแล้วไปเลยสิไปดิไปดิ มีสองห่วงครับมันไปตรงนี้มันติดน้ำแน่ มันไปแล้วครับโอ้ยไปแล้ว เอาสองห่วงเอาแล้วมึงอยู่ไหมไม่โอ้ยไม่เอาโอ้ยโอ้ย
บอกแล้วต้องว่า ไม่แย่จริงด้วย
เอาละครับตอนนี้เราก็เลยไปแล้วนะครับ ไปแล้วครับข้างหน้าแล้วไปแล้ว ไม่เท่าไรไม่เท่าไร
เฮ้ยฟ้าฟ้าใส่น้ำคนละเท่าไหร่ไม่รู้
ก็ไม่เท่าไหร่มั้ง นะครับเรามารถอานะครับเราอาศัยเข้ามานะครับ <laughs> เรามารถอา
ล้นครับรถล้นครับ
ยางนู้นอีกนี่ตรงนู้นนู้นนู้นยาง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 
พอดีเขาจอดตรงนี้พอดี ตอนนี้ก็ยังดีครับ
เออเราตามตามกันไป เอาละครับตอนนี้เราก็เดินทางกลับครับกลับบางเปรี้ยวนะครับเรามารถอายแล้วนะครับ เราอาศัยเข้ามาครับ
หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป
นี่หลังจากที่เราไปเที่ยวตกวังตะไคร้มานะฮะเราก็ได้ขึ้นมาที่
ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ
เขื่อน เขื่อนขุนด่าน
แล้วก็ไป
ครับ
ให้ถึงที่นั่น
นะครับมาชมวิว
เพราะชีวิต
ประชาชนนะครับ
คือการต่อสู้
ข้างบน นะ
ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น
วันนั้นเคยมาแล้ววันนั้น
เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน
เคยมานะ สวยงามค่อนข้าง ค่อนข้างเยอะพอสมควร
คนช่างฝันเท่านั้นทำได้ ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่า พลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่ จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ หากปัญหาเข้ามาทางโถม อย่าไปโหมให้จงผ่อนคลาย ค่อยๆคิดสบายสบาย ปล่อยมันไปตามเรื่องสักวัน เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้แต่ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่าพลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ Oh yeah. ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่าพลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มี